เบส ไหนว่าน้องสาวมึงอ่ะที่จะพามาให้กูรู้จักอ่ะ
เออช่วงนี้น้องสาวกูเริ่มมีอาการแปลกๆไงไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกนะ
แต่จะพูดไปอ่ะ มันก็เป็นผู้หญิงที่ดีคนหนึ่งนะเว้ยนิสัยก็ดีมารยาทก็งามอ่ะเออเหมาะกับเป็น คุณสตรีเลยนะเว้ย เออใครได้เป็นแฟน
นี่เบส ผู้หญิงที่วิ่งผ่านมาเมื่อกี้น้องสาวมึงหรือเปล่าวะ
เฮ้ยไม่ใช่หรอก เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เพราะผู้หญิงคนนี้สิไปซื้อของที่ร้านค้าแล้วถามแม่ค้าว่าเท่าไหร่แม่ค้าบอกว่าขวดละสิบบาทแต่เนี่ยนางเล่ยกมาเป็นแพ็คเลยเนี่ย
แล้วนี่จะวิ่งหนีทำไมเนี่ย
ก็เขาวิ่งตามฉันฉันก็วิ่งหนีไง
เขาไม่ถึงขวดละสิบบาทไม่ใช่แพ็คละสิบบาท เอาคืนให้เขาไป
จะว่าไปก็วิ่งเร็วเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วนี่ทำไมอยู่ดีๆไปขโมยของเขาอะ เออช่างเถอะช่างเถอะ ต่อไปนะถ้าพี่พูดอะไรอะแกก็ต้องทำตามสิ่งที่พี่พูดห้ามเถียงเข้าใจไหม
เข้าใจ
เออไป นั่งนั่ง เออ <laughs> เออ เมื่อกี้เนี่ยเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อยนะเว้ย <laughs> ไม่มีอะไรหรอก
ไม่ใช่เรื่องเข้าใจผิดสักหน่อยก็เขาบอกว่าสิบบาท
เขาบอกสิบบาทอะขวดละสิบบาท แต่แกล่อเอามาสักแพ็คหนึ่งเนี่ยมันหมายความว่าไง
ดื่มน้ำเย็นๆก่อนนะ
<laughs> เออเห็นน้องสาวผมเป็นแบบเนี้ยไม่ได้มีอะไรหรอกครับเออจริงๆแล้วเป็นคนที่มารยาทดีมากเลยนะดีงามใครได้ไปครอบครองนี่ดีมากเลยเนี่ยกูเนี่ยสอนเรื่องมารยาทมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว อืมเนี่ยพ่อแม่เนี่ยเคร่งเรื่องมารยาท <laughs> เอ้าไม่รีบขอโทษพี่เขาอีกรีบลุกขึ้นมาขอโทษพี่เขาสิ
ไม่ยากหรอ
ใช่ เออมารยาทอะถูกแล้ว
ขอโทษ
โอ้โอ้โอ้ไม่เป็นไรเลยครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร โอ้ไม่เป็นไรครับ โอ้โอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรโอ้โอ้ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
เฮ้ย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 เป็นไรอ่ะเป็นไรเฮ้ยคุกเข่าทำไมคุกเข่าขอโทษทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ฮะเฮ้ยลุกขึ้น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 มามา เออลุกลุกลุก <laughs> น้องสาวกูอ่ะเป็นแบบนี้แหละ <laughs> อย่าไปคิดมากนะเออสงสัยคงจะเคร่งเรื่องมารยาทเยอะไปนิดนึง <laughs> แต่เมื่อกี้เขาขอโทษจากใจจริงเลยนุ้ยเออนั้นขอโทษจากใจจริงเลยเออแต่ตอนสมัยเรียนนะเกรดนิยมเบอร์หนึ่งอ่ะครูเนี่ยชอบมากเลย <laughs> เออ นี่แกเป็นบ้าอะไรไปเกาหลังให้เขาเนี่ย
ก็ฉันเห็นเขาเกาไม่ถึงอ่ะฉันเห็นแล้วรู้สึกอึดอัดมากเลยก็เลยไปช่วยเขาเกาอ่ะ
อ๋อ เลย เป็นคนดีเหรอ นี่แกไปขโมยน้ำเขาทำไมอีกเนี่ย
เราจะช่วยเขาฟรีๆได้ยังไงล่ะเราก็ต้องมีของตอบแทนสิเนี่ย ดีนะเนี่ยที่ฉันแอบเอามาสองขวด เฮ้ยฉันขอกินหน่อยไม่ได้เหรอ เฮ้ยขอร้องล่ะเลิกตามฉันมาสักที